ว้าไปเนาะ การที่เฮาอยู่คนเดียวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เฮาสิตื่นตอนใดก็ได้นะคะ เฮาบ่จำเป็นต้องลุกแต่เช้ามานึ่งข้าวเฮ็ดอาหาร แล้วนะคะ กับการเก็บกวาดห้องนอน เปลี่ยนผ้าปู เปลี่ยนทุกอย่าง ดูดฝุ่นนะคะ บ่ได้ดูดนานแฮงๆ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เหลือข้างนอกนะคะทุกคน ตอนนี้เหลือข้างนอกก็ค่อยว่ากัน โอ้ย เบิ่งเนื้อใส่หัวอันนี้ อันนี้ก็เจ้าแถมไปซื้อ เอาไปติดฟิล์มโทรศัพท์จ้ะ เอาไปติดฟิล์มโทรศัพท์ครบ ถ้าราคา 1,500 บาทจะได้ของแถมเป็นพวกชุดอาบน้ำนะคะ ชุดอาบน้ำก็คือสิมีฟอง ได้ให้เบิ่ง สิแต่งหน้า สิไปกินข้าวได้ปะนี่ ฝากน้องสาวเพิ่นซื้อกะเพรากุ้งมาให้นะคะ นี่นะคะ ไอไปติดฟิล์มแล้วก็ไปซื้อพวกสายชาร์จ ซื้อหลายอย่าง ก็เลยได้ชุดนี้มาสามอัน น่ารักมาก สีพาสเทลเนาะ น่ารักดีนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าขนหนู สงสัยบ่อยากแกะเพราะว่าสวยดี แต่อันนี้เอามาคาดผม ซื้อครบ 1,500 บาท เพิ่นก็จะแถมอันนี้ให้ ไอติดเกือบ 2,000 อะ 1,900 1,900 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินข้าวนะ วันนี้ก็อยู่บ้านเฮ็ดความสะอาดห้องสะอาดบ้านนะคะ แล้วสิไปป่า แต่ว่า เอารถไปล้างทั้งสองคันเลย ทั้งรถใหญ่ ทั้งรถใหญ่แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไอจะเป็นคนที่แต่งหน้าแบบง่ายๆ เนาะ มีคนถามว่าน้องไอใช้ครีมอะไร ไอก็ใช้ครีม ปกติไอก็ใช้ครีมของไอนั่นแหละค่ะ พีออร่าไนท์ เป็นครีมกลางคืนนะคะ กลางเว็นก็ใช้ครีมทั่วไปของไอ ไอก็ใช้เป็นการ์นิเย่ ใช้พรก็ได้ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ 10-20 บาทอะนะ อันนี้คือลบเลือนรอยแผลเป็นอะเดอร์มา อันนี้ไอซื้อมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ใช้แบบอันนี้ เป็นของเซเว่น 59 บาท 59 หรือ 49 นะ ก็ลงพื้นธรรมดา ลูบไปให้มันสดชื่นนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ยังบ่แล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดความสะอาดยังไม่เสร็จนะคะ เหลือข้างนอกอีก แต่ว่าบ่ได้ขึ้นเทิงหรอกนะ ข้างนอกแล้วก็ตรงกลางบ้านก็ยังไม่ทำหรอก ทำแค่ตรงที่อายมักนั่งเล่นนะคะ วันต่อไปค่อยทำ ทำไปเรื่อยๆ จ้ะ การถ้าสิเว้าไปเนาะ การที่เราอยู่คนเดียวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เฮาสิตื่นตอนใดก็ได้นะคะ เฮาบ่จำเป็นต้องลุกแต่เช้ามานึ่งข้าวเฮ็ดอาหาร เฮาบ่จำเป็นต้องแบบว่ากระตือรือร้นอย่างมากมายนะ มันก็ดี มันมีข้อดีสิว่าไปนะ ถ้าเฮาบ่ได้แบบมีคู่หรือหยังแบบนี้นะ สอง เฮาสิกินข้าวตอนใดก็ได้ สาม แบบบ่ต้องแบบใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ กินยามใด ไปยามใด เฮ็ดยามใดก็ได้ บ่มีไผท่า ก็มีข้อดีเยอะนะคะ ถ้าสิแนมไปหั้นนะ ถ้ามีคู่ อุ้ย นี่เห็นบอกการเย่ไป ถ้ามีคู่มันก็อีกชีวิตหนึ่ง ก็ต้องมีความรับผิดชอบ เพราะว่าถึงจะทุกวันนี้ถึงจะผู้หญิงจะมีความแบบว่าเท่าเทียมกับผู้ชาย ก็คือผู้หญิงอาจจะหาเงินเก่งมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไป แต่ก็ความเป็นแม่บ้านอะมันก็ต้องมีเนาะ ก็ต้องลุกนึ่งข้าว เฮ็ดความสะอาดเฮือนอย่างแบบนี้นะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ พ่อบ้านบางคนเขาก็ซ่อยเนาะ เขาก็ช่วยกัน เพราะว่าผู้หญิงคู่มื้อนี้กะ มันบ่แม่นสมัยแบบดึกดำบรรพ์แล้ว ที่แบบว่าให้ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า แล้วเฮาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวนี้ค่ะผู้หญิงเฮ็ดงานเก่งกว่าผู้ชายนะ ทางที่ดีก็คือผู้ชายก็ต้องช่วยผู้หญิงบ้าง ไม่ใช่จะให้แต่ผู้หญิงทำนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อายก็เลยเว้าให้ฟังเนาะ แต่ว่าสมัยก่อนมันเป็นการที่แบบว่า เขาก็จะได้ ผู้หญิงอะอยู่บ้านเลี้ยงลูก กลับมาผู้ชายก็ออกไปทำงาน หาเงินให้ผู้หญิงใช้ แต่ทุกวันนี้มันทำงานด้วยกัน เวลากลับมาเราก็ต้องช่วยกันนะคะ อันนี้เป็นกันแดดของเจ้าหญิง อันนี้อายก็ขายเองนะคะ อันนี้ 170 บาทนะคะทุกคนจ้ะ มันเป็นเนื้อใยไหม ถ้าสมมติว่าคนที่แบบไม่ชอบทาแป้งอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้องทาเลย มันก็จะละเอียดเข้ากับหน้าของเราไปเลยนะคะ พอแล้ว อย่าทาเยอะ แล้วก็เกลี่ย เห็นไหม ไม่ต้องทาแป้งเลยค่ะ หน้ามันก็จะใสวิ้งวิ้งวิ้ง ส่วนพีออร่าไนท์นะ มันเป็นครีมเซ็ตกลางคืน 350 บาทนะคะ มันจะมีแตงกวาแล้วก็ขมิ้นข้างใน หนึ่งกระปุกถ้ายังไม่ได้เลย ได้ 1 เดือนนะคะ หรือถึง 40 วัน บางคนก็ถ้าประหยัดหน่อยก็ฮอด 2 เดือน มันแล้วแต่คนใช้ คืออันนี้ไอพอใจแล้วก็ใช้แบบวันเว้นวันแบบนี้นะคะ นั่นแหละ ไอก็เลยคิดแบบบางครั้งไอก็เลยแบบคิดแบบบวกๆ เออ อยู่ผู้เดียวมันก็ดีนะ แบบนี้นะ ตื่นตอนไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ไปไหนก็ได้ไป แบบนี้ หาความสุขใส่เจ้าของแบบนี้พี่น้อง อันนี้ก็ขนตาร้านนี้นะ แต่ก่อนอะ ไอสิไปเคลมแล้วบัดนี้ คนก่อนอะเฮ็ดดีดี คนนี้เฮ็ดบ่ค่อยดีปานใด ถามหาคนก่อนว่า น้องคนนั้นเขาไปไหน เขาออกแล้ว เสียดายขนาดเลยพี่น้อง คนนี้อะ เบิ่งนี่ ต่อออกมาก็หมด ออกเป็นกระจุก ราคาก็ตกอยู่ที่ 700 บาทนะคะ ต่อขนตา มันก็มีตั้งแต่ 399 399 แล้วก็ 500 700 ไอก็ไปต่อในราคา 700 เพราะว่าลองปล่อยต่อ 700 แล้วมันโอเคอะพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้คือน้องคนนั้นเขาไม่อยู่นะคะ ไอเป็นคนขี้ฮ้อนเด้อจ้า หลายคนบอกว่าน้องไอปล่อยผมอะจะดูดีกว่า แต่ไอเป็นคนขี้ร้อน ขออนุญาตเอาขึ้นเนาะ บรรยากาศในห้องกับนอกห้องคนละอย่างกันเลย เปรียบเสมือนนรกกับสวรรค์เลยทุกคนจ้ะ ฮ้อนอีหลีเด้ข้างนอกนะ แฮ่งเฮามาเปิดแอร์แล้วอยู่ข้างในแล้วออกไปข้างนอก บางเทื่อเฮาปรับอันนี้บ่ได้แม่พี่น้อง ก็จะรวบตึง ผมยังร่วงอยู่นะเบิ่งนี่ อันนี้เพิ่งสระผมเมื่อคืน เหนียวแล้ว เป็นคนผมเหนียวนะ แล้วก็เป็นคนที่เหงื่อออกง่าย ไอก็จะทำง่ายๆ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้ามีแบบอะไรนะ กิ๊บดำอยู่ไสเนาะ กิ๊บดำบ่มีก็เอากิ๊บส้มสีฟ้านี่แหละจ้ะ ติดไปเลย นี่ เห็นปะ เฮาก็ดึงออกมา เฮามักแบบใด พองๆ พองๆ เฮาก็ดึงออกมาแบบนี้ เฮามักแบบติดหัว เฮาก็เอาแบบติดหัว อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ถ้าสมมติว่าเฮาเป็นคนที่ลูกผมเยอะ เฮาก็เอาแนวขีดหน่วยตานะ เฮาไปล้างแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งเด้อ แล้วเฮาก็ปัดเข้าอย่างนี้ มันก็จะไม่มีลูกผมชี้มานะคะ ถ้าสมมติว่ามีเจล มีเจลก็ใส่ลงไป แล้วแต่คนชอบ ถ้า นี่ เนาะ ก็โอเคอยู่ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมา แล้วอายก็มักใส่โค้งผม ถ้าสมมติว่าอายบ่ค่อยเอาผมขึ้นไปเนี่ย อายก็ใส่โค้งผมง่ายๆ ถามว่ามันทำให้มีอายุกว่าไม่ใส่ไหม มันก็ทำให้มีอายุ แต่ว่าเราก็เลือกความแบบว่าสะดวกสบายนะ นี่แหละค่ะ ผู้ใดอยากหน้าวิ้งๆ อย่างเงี้ยเนาะ หน้าอายดีขึ้นหลายเลยจ้ะ แต่ก่อนพี่น้องสิเห็นเนาะ ตามอันนี้นะ สิวอายขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือค่อยๆ หายไป ถ้าถามว่าจะลงแป้งไหม ก็คือไม่ลงแล้วนะคะ ก็ไปอย่างนี้เลย ก็สิเลิศเด้อละเนาะ นั่นแหละ ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ ในเรื่องบางครั้งแบบว่าการที่เราอยู่คนเดียวบางครั้งมันก็ดีนะคะ ถ้าเรามองเห็นข้อดีนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเราจะไปไหนก็ได้ เราอยากทำอีหยังก็ได้ อยากกินตอนไหนก็ได้ ก็ดีในรูปแบบหนึ่ง ก็อิสระนะคะ ตอนนี้ไอก็อยากปรับเปลี่ยนการนอนนะคะ นอนก็เร็วขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นการที่แบบว่านอนเร็วแล้วก็สะดุ้งตื่นแล้วนิสัยก็คือมักจับโทรศัพท์มาเลย จับโทรศัพท์แล้วเพื่อสิหลับอีกเทื่อก็เป็นชั่วโมงแบบนี้นะ มันก็ยังเป็นข้อเสียแล้วมันเฮ็ดให้ตื่นสายอยู่ ไอคิดว่าไอต้องแบบว่าตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกบ้าง นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไอพาทุกคนไปกินข้าวนะคะ ไปกินข้าวแล้วก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ้าถามว่าไปหาเพื่อนฝูงหรือยังก็ไปแล้ว ไปหาพี่น้องหรือยังก็ไปนะ ก็ออกจากห้องเยอะกว่าเดิม แล้วก็วันนี้อยู่บ้านก็อยากเฮ็ดความสะอาดเฮือนนะคะ แล้วก็วันหลังค่อยแบบไปนั่นไปนี่นะคะ พรุ่งนี้ก็อาจจะไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ การแต่งหน้าของไอก็ส่ำนี้แหละ บ่มีหยังพี่น้องจ๋า ส่ำนี้เลย นี่ค่ะ ง่ายๆ นะคะ ขนตานี่มักหลาย บ่ให้ใส่บ่ได้นะ ชอบนะ เห็นบ่ ที่นอนของไอก็โอเคนะคะ เดี๋ยวไอขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ